สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerosechannel นะคะกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะทุกคนคะถ้าจะให้พูดถึง สภาพผิวของแต่ละคนในตอนนี้นะเอมเชื่อว่ามันจะต้องมีปัญหาในเรื่องของผื่นนะคะ ความแบบหมองคล้ำไม่กระจ่างใสการแต่งหน้าไม่ติดทนต่างๆ หรือว่าผิวรู้สึกว่าขาดน้ำไม่มีความชุ่มชื่นในผิวนะคะคือปัญหาเนี้ยมันสามารถพบแล้วก็เกิดขึ้นได้กับทุกๆคนเลยค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเรามีตัวช่วยดีๆนะคะ ปัญหาเหล่านี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นหรือมลายหายจากชีวิตของเราไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าพื้นฐานผิวของเราแข็งแรงค่ะ ปัญหาผิวต่างๆ มันก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับเอมนะคะในช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงที่แบบว่าเราต้องใส่แมสกันตลอดทุกวันทุกเวลา เอ็มก็จะมีปัญหาพวกว่าผิวไม่ค่อยแข็งแรง เพราะบางทีเอ็มจะมีอาการแพ้แมสนะคะ ก็คือจะมีผื่นขึ้น หรือว่าแบบแมสถูหน้าแรงๆ แล้วก็จะมีรอยแดงรอยอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนมันผิวมันบอบบางแบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ควรจะเป็นนะคะ เอ็มก็เลยได้ตัวช่วยตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเอ็มอ่ะใช้เขาเป็นประจำอยู่แล้วนะ แต่ช่วงที่ผ่านมาคือแบบเราใส่แมสตลอดค่ะ เอ็มก็เลยแบบว่ามีการแบบทิ้งห่างน้องเขาไปบ้างจนรู้สึกว่าผิวมันไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วก็เลยกลับมาใช้น้องเขาอีกครั้งนะคะ ตัวช่วยที่เอ็มพูดถึงนะคะ นั่นคือตัวนี้เลยค่ะทุกคนคะ BiothermLifePlankton นั่นเองนะคะ เป็นไอเทมอีกหนึ่งไอเทมที่เอ็มกล้าพูดได้เลยว่าสมควรที่จะเป็นยาสามัญประจำบ้านอีกหนึ่งไอเทมค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขามีส่วนช่วยที่จะทำให้ผิวของเราแข็งแรงนะคะ ลดความหมองคล้ำรอยดำรอยแดงอะไรต่างๆ คือเสริมความแข็งแรงให้กับผิวทำให้ผิวของเราไม่แพ้ง่ายนะคะ แล้วก็มีความชุ่มชื้นฉ่ำน้ำนะคะ คือพวกผิวมันแต่ว่าอาการขาดน้ำเนี้ยมันก็มีส่วนเหมือนกันนะคะ การที่เราเติมความชุ่มชื้นให้กับเขานะคะ ด้วยการใช้ BiothermLifePlankton ตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะว่านอกจากที่เขาจะช่วยเพิ่มเติมความแข็งแรงให้กับผิวแล้วนะคะ เขายังเติมน้ำให้กับผิวของเราให้ผิวของเราดูสดชื่นแจ่มใสเหมือนดื่มน้ำมาวันละ3 ลิตรเลยค่ะทุกคนค่ะ ซึ่ง BiothermLifePlankton นะคะ เป็นน้ำตบแพลงก์ตอนสำหรับในการเตรียมผิวค่ะ เขาจะมีส่วนช่วยในรอยดำรอยแดง รอยต่างๆนะคะ ให้ดูจางลงค่ะ แล้วก็ช่วยให้ผิวเด้งสุขภาพดีที่สำคัญคือทำให้ผิวของเราแข็งแรงด้วยค่ะ โดย BiothermLifePlankton นี้ค่ะจะมีทั้งหมด 2 สูตรนะคะแต่ว่าสูตรที่เอ็มใช้อยู่นะคะแล้วก็หยิบมาทำคลิปนี้ให้ทุกคนได้ชมกันจะเป็นสูตรคลาสสิกค่ะซึ่งสูตรคลาสสิกตัวนี้ค่ะช่วยเรื่องริ้วรอยตื้นๆนะคะความแห้งกร้านเพื่อให้ผิวดูเด้งแล้วก็ดูสุขภาพดีค่ะซึ่งวิธีการใช้ก็ง่ายมากค่ะจะอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมผิวนะคะซึ่งตัวนี้เป็นน้ำตบนะคะที่เราสามารถใช้ในขั้นตอนการเตรียมผิวได้ก็คือหลังจากล้างหน้ามาเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยค่ะเราก็ตบด้วยน้ำตบ BiothermLifePlankton ตัวนี้เลยค่ะคือตัวนี้เขาจะช่วยปลอบประโลมให้ผิวแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นการแพ้รอยแดงต่างๆเพื่อพร้อมบำรุงผิวในขั้นตอนต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพและเต็มที่ค่ะด้วยความเข้มข้นสูงของ Life Plankton ถึง 5% นะคะเยอะที่สุดตามที่มาตรฐานที่เขาให้ใส่เลยค่ะสำหรับ BiothermLifePlankton ตัวนี้ค่ะแล้วก็เป็นความเข้มข้นสูงสุดในบรรดาผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ Biotherm เพื่อช่วยฟื้นบำรุงผิวของคุณอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนผสมใน BiothermLifePlankton ตัวนี้ค่ะก็จะอุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญกว่า 35 ชนิดค่ะประกอบไปด้วยแร่ธาตุวิตามิน amino acid นะคะโดยสารอาหารเหล่านี้ค่ะจะคงความชุ่มชื้นและปรับสมดุลให้กับผิวด้วยนะคะทำให้ผิวของเราดูอ่อนเยาว์ดูกระชับนะคะแล้วก็ช่วยปรับสมดุลตามธรรมชาติของผิวค่ะช่วยลดความมันส่วนเกินบนใบหน้าของเราได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ ฟังสรรพคุณของน้องเขาเป็นที่เรียบร้อยเป็นยังไงคะทุกคนรู้สึกว่าสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วใช่ไหมเอ็มบอกเลยว่าสำหรับใครนะคะที่เป็นคนแบบว่าผิวแห้งก็สามารถที่จะใช้น้องเขาเพื่อเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราได้ค่ะหรือแม้กระทั่งคนที่ผิวมันนะคะคนผิวมันส่วนใหญ่เขาจะแบบไม่ค่อยรู้ตัวกันว่าจะเป็นคนผิวมันแล้วก็แบบมีอาการขาดน้ำนะคะร่างกายมันถึงต้องการที่แบบผลิตน้ำมันขึ้นมาเพื่อทดแทนเพื่อรักษาสมดุลให้กับผิวของเรานั่นเองค่ะถ้าสมมติว่าเราได้ใช้ BiothermLifePlankton ตัวนี้ค่ะสมดุลของเราจะอยู่ในสภาพที่แบบว่า balance มากยิ่งขึ้นนะคะร่างกายของเราผิวหน้าของเราไม่ต้องผลิตน้ำมันขึ้นมาเพื่อทดแทนน้ำมันส่วนที่ขาดหายไปนะทำให้ผิวของเราไม่มันนะคะแล้วก็จะทำให้ผิวของเรากลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับไอเทมตัวนี้จ้า หลังจากที่เอ็มแบบผ่านพ้นช่วงวิกฤตการแพ้แมสหน้าพังอะไรต่างๆนะคะก็เพราะว่าเอ็มได้เติมเต็มความสมดุลให้กับผิวเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวด้วยการใช้ BiothermLifePlankton ตัวนี้คือเอ็มใช้ทุกวันนะทุกคนคือก่อนแต่งหน้าหรือว่าวันไหนที่ไม่ได้แต่งหน้าเอ็มก็จะใช้ BiothermLifePlankton ตัวนี้ค่ะในการแบบตบก่อนที่จะลงสกินแคร์ต่างๆตามปกติที่เอ็มใช้นะคะคือมันช่วยทำให้ผิวมันแข็งแรงขึ้นจริงนะแล้วก็พวกรอยดำรอยแดงจากสิวที่แพ้แมสต่างๆมันก็ค่อยๆจางลงแล้วผิวของเอ็มอ่ะมันก็ดูแข็งแรงขึ้นผิวมันดีขึ้นเพราะว่าเอ็มอ่ะได้ทำการปรับสมดุลแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ไบโอเติมมาตลอดเลยอ่ะก็คือใช้มาร่วมเดือนแล้วนะทุกคนแล้วดูดิเขายุบไปขนาดเนี้ย แล้วเอมอ่ะใช้เพียงแค่ปริมาณ3หยดเนื่องจากว่าเอมอ่ะเป็นคนที่มีผิวผสมค่ะคือว่าตรง T-zone อ่ะจะมันมาก มากๆเลยมากๆแบบเหมือนแบบเอาน้ำมันมาทาหน้าบริเวณ T-zone แต่ข้างแก้มมันจะเป็นเหมือนลักษณะผิวปกติไม่มันไปไม่แห้งไปนะคะก็คือเหมือนแบบมันสมดุลอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วง T-zone คือมันมากแล้วเอมก็จะใช้เทคนิคก็คือใช้ตบก่อนที่จะลงสกินแคร์ประมาณ3หยดคือเทออกมาจากขวดค่ะ1 2 3นะคะหลังจากนั้นนำมาลูบ warm เขาเบาๆแล้วก็กด tap tap ไปอย่างที่วิดีโอตัวอย่างที่เอ็มเอาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะก็คือใช้วิธีนั้นทุกวันเป็นระยะเวลาแบบเดือนกว่าแล้วตั้งแต่ที่เอ็มมีอาการแพ้มาแล้วตอนนี้คือผิวหน้ามันดีขึ้นทุกคนเอ็มก็ใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้ผิวหน้าของเอ็มกลับมาปกติเพื่อให้เอ็มแบบใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะคะก็สำหรับใครที่สนใจ BiothermLifePlankton ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าตัวนี้เอ็มใช้อยู่ปริมาณ 125 ml นะคะราคาของเขาจะอยู่ที่ 2,250 บาทหรือว่าถ้าคนไหนแบบอยากได้ไซส์ใหญ่กลัวแบบไม่จุใจนะคะก็จะมีขนาด 200 ml นะคะราคาอยู่ที่ 3,250 บาทค่ะสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยนะคะลิงก์มีแปะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดสนใจไงก็สามารถคลิกสั่งซื้อกันได้เลยค่ะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วเป็นสาวก Life Plankton เหมือนกับเอมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจากเอมนะคะเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะคลิปนี้ต้องลาเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย